สวัสดีครับผมทนายเดชานำข่าวเกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นประมาท พี่น้องประชาชนมัก จะโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์นะครับการโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทก็จะมีความผิดตามกฎหมาย ศาลฎีกาได้ตัดสินเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหกหนึ่งสองทับสองห้าหกสี่ นะครับการหมิ่นประมาทในกลุ่มไลน์นะครับ ถือว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาท ธรรมดานะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก นะครับเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราสามสองแปดเข้าใจนะฮะ เพราะฉะนั้น นะครับ การที่จะไปด่ากัน อะไรต่ออะไรต่างๆกันนะครับ วิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านในกลุ่มไลน์ก็ผิดแค่มาตราสามสองหกเท่านั้น นะ นะครับและที่ผ่านมา ศาลฎีกาก็ตัดสิน ปรับ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ปรับแค่ สองหมื่น บาทเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหกหนึ่งสองทับหกสี่ เห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับ นะ จุกรู